รอบที่หนึ่งไป
ในกรุงเทพ
คนเยอะ ใช้เดินทาง
อุ้ยแคบมาก
กำลังนิยมกัน
หางสั้น
เหมือนจะรู้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราไปรอบที่สองแล้วกันนะทุกคน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
อันนี้รอบที่สองนะรอบที่สองนะ
เราก็ว่ารู้แล้วนะเนี่ย
บนฟ้า
กำลังมีเพิ่ม เยอะมาก ไม่เคยขึ้นเลยอ่ะ
อยู่ในน้ำ
เอาแล้ว เอาแล้ว เหมือนจะรู้แล้วว่าอ่ะรอบสุดท้ายนะทุกคน เป็นตู้
ไปไกลๆได้ ทั้งยืนทั้งนั่ง ไปเร็ว
ด่วนมาก
อืม อ๋ออ่ะเหมือนจะรู้แล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวทุกคนชี้พร้อมกันเลยนะ ว่าใครได้คำไม่เหมือนเพื่อนหนึ่งสองสามพี่เมย์ เมย์ได้คำว่าอะไร
เรือหางยาวแต่แหลนแตนแตน
เจอเรือแจวแล้วพายไปพายมา
เรือเจ้าไปไปไปมา